ครับอุทยาน แล้วก็ทางเข้าอุทยานนี่ เห็นไหมตรงเพิ่นจีเลี้ยวนี่ เออ
เห็นแต่กำแพงวัดมันคืออุทยาน
ข้างหลังนั้นเทศบาลตำบลนายูง
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับมีทางเขานะครับ ครับมีเขาก็จะมาถามดีกว่า อ๋อขึ้นไปน้ำตกนี่ตรงไหนครับ ตรงวันนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ นะครับ เอาไปทางนี้ อันนี้เป็นที่พักคน <laughs> ที่พักอุทยาน แต่เราจะไปทางนู้น
บ่แม่นหวยเฮ็ดเฮ็ดงานนี่บ่
นี่ครับ สอบถามเมืองสอบถามเมือง โอ้ คนอาจจะเยอะ เดี๋ยวอุทยาน สวัสดีครับ
เที่ยวเหรอคะ
ครับผม
ขออนุญาตนิดนึงค่ะลงป้ายทะเบียนรถกับนี้ให้ก่อนค่ะ
ได้ ป้ายทะเบียน
แล้วก็แลกบัตรประชาชนเข้าอุทยานนะคะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมหรือว่า
คนเดียวค่ะ
คนเดียว มันขึ้นไปกี่
เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยเมตร
ค่ะ เกือบโลค่ะ
อ๋อครับครับ
<laughs> เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ต้องเดินขึ้นอีกประมาณ
ต้องเดินขึ้นค่ะ
เก้าร้อยเมตรครับผม ทดสอบพลังขา
กันยาว
เอามานับเบิ่งเลย สามสี่ หนึ่ง นะครับมาตามรีวิว นะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไป น้ำตกยูงทอง เก้าร้อยห้าสิบเมตร ช่วงน้ำตามาให้นี่ อ๋อมีแคมป์แคมป์ไฟ สามสิบ ห้องประชุม เรือนนอนกับมี จุดชมวิวผาแดง เส้นทางศึกษาธรรมน้ำตกยูงทองโอ้ยมาได้มาได้ไม่ไกลใช่ นะครับเดินทางไป เดินพร้อมกันเลย โอ้ย ฮะ ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำชัดเจน เราสิมาเบิ่ง ถึงแล้ว เบิ่งป้ายครับ ยินเสียงน้ำมั้ย นี่ครับ น้ำตกยุงทอง เอาเบิ้งนี่ โอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยว สวยงามมากเลย สมกับที่เขาเมื่อยมา นี่เป็นน้ำตกยุงทองครับผม เพิ่งมาครั้งแรกด้วยกัน สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ ถือว่าฝากไว้กัน นะครับนี่ทางลงไป ลงลงอีกก็ได้ ตอนนี้เปียกหมดแล้วครับเปียกหมดแล้ว สุดยอดครับสุดยอด ฮะ อ่ะ เดี๋ยวนี้เขากำลังจะเดินขึ้นครับ มียุงทองเขาจะเดินขึ้นไปอีกมันจะเป็นน้ำตกอ่า อ่านั่น ตกตาดน้อยวะ เดินขึ้นไปอีกสี่ร้อยเมตรครับ นะครับ เป็นหมู่บ้านครับ จะเป็นน้ำตก ของเราเหลืออีก สามร้อยเมตรครับ นี่ครับ ด้านบนของน้ำตกยูงทอง อันตรายครับห้าม ห้ามเลย เนี่ย ข้างล่างก็คือเป็นเหวครับ อันตรายมากอันตรายมาก เขาห้ามลงเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ยืนได้อยู่ใต้ ลงมาได้ เป็นหน้าผาเลยครับเนี่ย อันตรายมากครับ ต้องเดินอีกสามร้อยเมตร โอ้ได้หลายครับ เฮ็ดยังครับนี่
หลายอย่าง
โอ้
เฮ็ดหยังนะ
เต็มกระตาเลย
อันนี้เฮ็ดละโงก
โอ้
<laughs> ได้หลาย
ไปจะเศร้าป่ะครับนี่
ว่าจะไปบ้านโมง
สิบโมงโอ้ยสิบโมงเต็มกระตาเลย ถึงแล้ว มาตรงนี้ก่อน น้ำกับขี่ไหลคอยครับ มีไฟน้ำตก น้ำตกตาดน้อย มีป้ายมันเหียนะครับ น้ำตกตาดน้อย โอ้ ป้ายเหีย ตัวนี้ไปใส่เนาะ จะเป็นซ้ำนี่ครับ โอ้หอยน้ำ ไปขี่ไหลบ่เฮียงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลัง อ๋อนี่ ไปสิเป็นซ้ำนี่นะ อ๋อนี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด ถึงแล้วครับสูงสุดแล้วครับไปกันมาจะได้อยู่ ต้องไปทางนั้น ครับ ผมบ่าวหนองคาย ในที่สุดเขากลับมาถึงแล้ว จุดสูงสุดครับ ของอุทยานแห่งชาติ นายูงน้ำโสมครับ นี่น้ำตกตาดน้อยก็จะสีจุดแค่นี้แหละครับ ลงไปก็จะเป็น หน้าผาครับตกลงไปก็เป็นยุงทอง ถึงแล้วถึงแล้ว ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ อันนี้ผมกับมาเทือแรกด้วยกัน จะเป็นไลค์ลงไปเรื่อยๆเลย จังไดก็ฝากติดตามนะครับ สบายดีครับ
ถึงไหมคะพี่
ครับถึงครับ
ถึง
ครับผม
เก้าสิบสี่เนาะ
อ่าขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
สวัสดีครับ ครับผ มครับ ไปแล้วครับ หากินข้าวก่อน